สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เตรียมสอบสัมภาษณ์นะคะเพื่อขอสัญชาติของเกาหลี วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ข้อสอบนะคะเนื้อหาข้อสอบที่เขาเผยแพร่กันในอินเทอร์เน็ตนะคะว่าน่าจะเป็นข้อสอบที่เตรียมสำหรับการสอบสัมภาษณ์อ่ะเราก็มาช่วยกันวิเคราะห์คำถามแล้วก็หาคำตอบร่วมกันจริงๆเขามีทั้งคำถามคำตอบมาให้แต่ว่าเราก็มาวิเคราะห์กันถึงคำถามว่าเขาถามว่ายังไงก็ได้นะคะเพื่อความเข้าใจแล้วก็สามารถที่จะเอาไปใช้ตอบคำถามได้ข้อหนึ่ง 아기가 태어나면 어디에 가서 출생신고합니까 ถ้าเด็กเกิดไปที่ไหนไปทำไมเนี่ย 출생신고แปลว่าแจ้งเกิดก็คือไปแจ้งเกิดที่ไหนนั่นเองคำตอบก็คือ 주민센터 นะ 주민센터 ก็คือศูนย์บริการประชาชนหมายถึงศูนย์บริการฝ่ายงานปกครองนะงานของข้าราชการเช่นที่ว่าการอำเภอที่ว่าการอะไรนะที่ว่าการอำเภอที่ว่าการตำบลเขตแขวงอะไรเงี้ยก็ไปได้ทุกที่นะคะที่ใกล้บ้านเราต่อมาข้อสอง 삼일절 광복절 등 각종 기념식에서 부르는 대한민국의 국가는 무엇입니까 เขาถามถึงกุกกาที่แปลว่าเพลงชาตินะคะเพลงชาติเพลงชาติของแทฮันมินกุกก็คือเกาหลีที่ร้องร้องตอนไหนร้องในร้องในพิธีรำลึกต่างๆนะคะคักจงแปลว่าแต่ละชนิดหรือว่าต่างๆอย่างเช่นซัมอิลจอนก็คือวันอะไรซัมอิลก็คือ หนึ่งจุดสาม วันเรียกร้องเอกราชกวางบกจอนก็คือวันเอกราชเพลงเพลงของเพลงชาติของเกาหลีที่ใช้ร้องในวันระลึกต่างๆเหล่านี้คืออะไรเพลงชาติของเกาหลีคืออะไรนั่นเนี่ยสรุปง่ายๆสรุปก็คือชื่อว่าแอกุกกานะคะเพลงของคนรักชาตินะคะแอเนี่ยแปลว่าความรักหรือว่าหัวใจแห่งความรักอะไรเงี้ยเพลงของคนที่เขารักอะรักชาติข้อสาม 천구백사십오 년 팔월 십오 일 한국이 일본으로부터 독립한 것을 기념하기 위하여 제정된 국경일의 명칭을 무엇입니까? นะคะ 국경일의 명칭แปลว่าชื่อของวันอะไรนะวันสำคัญประจำชาติหรือว่าวันหยุดประจำชาติแต่เนี้ยจะเป็นวันหยุดที่สำคัญรำลึกถึงวันคุณงามความดีต่างๆของคนในอดีตนั่นเองเรียกว่าอะไรวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็ใช่วันหยุดประจำชาติก็แล้วกันเป็นวันที่เฉลิมฉลองด้วยรำลึกด้วยนะคะสรุปวันชื่อของวันหยุดประจำชาติที่ถูกกำหนดขึ้นนะไอ้วันหยุดประจำชาติเนี่ยถูกกำหนดขึ้นเพื่อเพื่อรำลึกนะรำลึกเรื่องอะไร รำลึกถึงการได้เอกราชนะคะ การได้เอกราชจากญี่ปุ่น 일본으로부터 ของเกาหลีในวันที่ สิบห้า เดือน สิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า สรุปแล้ววันที่ รำลึกนะ วันที่รำลึกถึงการได้เอกราชของเกาหลีจากญี่ปุ่น คือ มีชื่อเรียกว่าอะไร เมียงชิ่งคือชื่อเรียกนะคะ ชื่อเรียกว่าอะไร ก็มีชื่อเรียกว่ากวางบกจอลนะคะ กวางบกจอลก็คือวันเอกราชนั่นเอง ต่อมา 화랑제도 인제양성 석굴암 불국사 다보탑 등이 어느 나라에 있습니까? 나라 ในที่นี้ก็แปลว่าประเทศก็ได้ แปลว่าอาณาจักรก็ได้นะคะ ถามว่า สิ่งเหล่านี้ สิ่งเหล่านี้ที่กล่าวมาได้แก่อะไร ฮวารังเจโด ก็คือระบบที่มีชื่อว่าฮวารัง นะ ระบบ ศูนย์อบรมฮวารังอะไรสักอย่างเนี่ยที่ใช้ในการบ่มเพาะ บุคลากรที่มีคุณภาพเนี่ยนะ แล้วก็อีกอันนึง ชื่อวัดที่ชื่อซอกกุลัม ชื่อวัดที่ชื่อชื่อพุลกุกซา หรือว่าเจดีย์ที่ชื่อว่าทาโบ สิ่งเหล่านี้ อยู่ในประเทศอะไรหรือว่าอยู่ในอาณาจักรใดนั่นเอง เป็นของอาณาจักรใด ก็คืออยู่ในอาณาจักรชิลล่า ถ้าพูดถึงฮวารังเจโด อินเจหยางซอง เอ่อ หมายถึงไอเนี่ยนะ มันคือตัวเดียวกัน ฮวารังเจโด อินเจหยางซองเนี่ย เอ่อ กุซอกกุลัม พุลกุกซา ทาโบทับ ถ้าได้ยินชื่อพวกนี้หมายความว่ามันอยู่ในยุคอาณาจักรชิลล่านั่นเอง ต่อมาข้อห้า 추석날에 주로 하는 전통 놀이로 여자들이 손에 손 잡고 원을 만들어 돌려서 แล้วไงต่อ 놀이를 하는 것을 뭐 무슨 날입니까? อันนี้ก็จะใหญ่ไปนิด เอาให้เล็กลงอีกหน่อย 추석날에 นะ ก็คือในวันชุซอก เขาคืออะไร การละเล่น เขาพูดถึงการละเล่น การ เล่น การละเล่นที่ว่าเนี่ยคืออะไร ผู้หญิงนะ เอามือจับกัน โซนเนโซนฉับโก ผู้หญิงจับมือกัน แล้วก็ทำเป็นวงกลม แล้วก็หมุนไปรอบๆ การละเล่นเนี้ยที่ผู้หญิงจับมือกัน แล้วก็ทำเป็นวงกลมวนไปรอบๆ ก็ใช้เป็นการละเล่น การละเล่นเขาเรียกการละเล่นพื้นบ้านไหม ชอนทงโดลี การละเล่นพื้นบ้าน ที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเล่นกันในตอนชุซอกนะ คือการละเล่นอะไร คือการละเล่นอะไร มีชื่อว่าคังคังสุเลนะคะ การละเล่นที่ว่าผู้หญิงจับมือกัน ล้อมวงเป็นวง ล้อมอะไร แล้วก็ล้อมเป็นวงกลม แล้วก็หมุนไป หมุนไปรอบๆ การเล่นนี้เรียกว่าคังคังสุเล ต่อมาข้อหก 우리나라와 일정한 관계에 있는 한반도 주변 사 개 국가 중 과거 식민지 지배와 독도 문제로 우리나라와 갈등이 있지만 경제적 문화적 교류가 활발할 것을 어느 나라입니까? ก็ประเทศใดนะคะ ประเทศใดเนี่ยที่ทำไมที่มีมีสิ่งเหล่านี้ก่อนนะ ข้างหน้าอันนี้อันนี้นะ มาดูที่ตรงนี้ที่มีปัญหาเนี่ยเขาเรียกอะไรมีความขัดแย้งกับประเทศของเราด้วยปัญหาถกโต แล้วก็ปัญหาอะไรการปกครองอย่างเป็นเมืองขึ้นในอดีต ซึ่งประเทศเนี้ยเป็นหนึ่งในสี่ก็คืออยู่ในสี่ประเทศที่อยู่รายรอบคาบสมุทรเกาหลี ที่มีความสัมพันธ์กันมาในก็แหละอินจองฮันกวนเก ความสัมพันธ์กันที่แบบคงที่มาระดับหนึ่งแล้วกัน ร่วมกับเกาหลี มีความสัมพันธ์มาโดยตลอดกับเกาหลีเนี่ย ประเทศอะไรที่มีปัญหา มีปัญหาเรื่องถกโต แล้วก็เคยมีปัญหาเรื่องอะไรนะ การปกครองเป็นเมืองขึ้นในอดีตนะ แต่เคยมีปัญหาแต่ทำไมปัจจุบันเนี่ย การแลกเปลี่ยนนะคะ การแลกเปลี่ยนด้านวัฒนธรรมแล้วก็ด้านเศรษฐกิจเนี่ยคึกคักนะ มีความคึกคัก คือประเทศใดคำตอบก็คือญี่ปุ่นนะคะ ญี่ปุ่นเคยมีปัญหากับเกาหลี แล้วก็ตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องถกโตมุนเจนะคะ ก็คือปัญหาเรื่องเกาะถกโตนั่นเอง ต่อมาข้อเจ็ด 국가 간의 외교와 관련된 업무를 담당하는 정부 부처의 명칭을 무엇입니까? ก็ถามถึงชื่อนะคะ 명칭แปลว่าชื่อ ชื่ออะไร ชื่อคืออะไร ชื่ออะไร ชื่อของเขาเรียกอะไร หน่วยงานของรัฐบาลนะคะ หน่วยงานของรัฐบาลที่รับผิดชอบในเรื่องของในงานที่เกี่ยวข้องกับการทูตระหว่างประเทศนะคะ ชื่อของหน่วยงานรัฐบาลที่รับผิดชอบงานที่เกี่ยวข้องกับการทูตระหว่างประเทศคืออะไร คำตอบก็คือเวเคียวบู ก็คือกระทรวงต่างประเทศนั่นเอง เวเคียวบู กระทรวงต่างประเทศ ต่อมาข้อแปด 결혼식에 갈 때 축하하는 뜻을 나타내기 위해 내는, 내는 돈이나 명칭을 무엇이라고 합니까? อันนี้มันจะต้องเนนึนทนนี้ไม่มีนานะ 결혼식에 갈 때 축하하는 뜻을 나타내기 위해 내는 돈이 명칭을 무엇이라고 합니까? ก็คือเงินเนี่ยที่จ่ายเพื่อ ก็แหละที่เราที่เราให้จ่ายไปเพื่อเพื่อแสดงความหมายในการอะไรนะอวยพรยินดีอะตอนที่ไปงานแต่งงาน เงินที่เราใส่ซองแล้วกันเงินที่เราจ่ายไปที่เราให้ไปเพื่อที่จะแสดงถึงความยินดีตอนไปงานแต่งงาน มีชื่อเรียกว่าอะไรเมียงชื่อเนี่ยมัวชิราโกฮัมนิกามีชื่อเรียกว่าอะไรเงินนั้นมีชื่อเรียกว่าชุกีกึมชุกีกึมชุกอุยกึมชึกชุกชุกชุกที่แปลว่าชุกคาฮัมนิดาชุกอุยกึมเขียนชุกอุยกึมแต่ว่าอ่านเป็นชุกยีกึมชุกยีกึมนะคะชุกแล้วก็แก่ชุกกันนี้ชุกีกึมออกเสียงแบบนี้กึมอันนี้เป็นกึมนะอ่าต่อมาข้อเก้า 한국에서 오 년마다 국민들의 선거에 의해 선출되며 행정부와 국가를 대표하는 사람은 누구입니까? คนที่นะคนที่เป็นตัวแทนตัวแทนอะไรตัวแทนประเทศกับหน่วยงานฝ่ายปกครองนะแห่งจองบูฝ่ายปกครองคนที่เป็นตัวแทนประเทศแล้วก็หน่วยงานฝ่ายปกครองที่ถูกเลือกโดยการลงคะแนนของประชาชนทุกห้าปีที่เกาหลีเนี่ยคนนี้คือใครคนนี้ก็คือเททงเนียงอ่านว่าเททงเนียงนะเขียนเททงเลียงอ่านเททงเนียงก็คือพูดง่ายๆประชาชนเนี่ยทุกคนเนี่ยประชาชนเนี่ยเลือกขึ้นมาทุกห้าปีนั่นเองนะฮะแล้วก็เททงเนียงทำหน้าที่อะไรเป็นตัวแทนของประเทศแล้วก็ฝ่ายปกครองแห่งจงบูนะคะงานปกครองหรือว่าฝ่ายปกครองของประเทศนั่นเองข้อสิบ 우리나라 동쪽 끝에 있는 바위섬으로 울릉도 옆에 있으며 옛날에는 우산국으로도 불리던 이곳의 이름은 무엇입니까? พูดถึงสถานที่ชื่อของสถานที่ที่เคยอะไรที่ผูที่ถูกเรียกนะถูกเรียกว่าพูดง่ายๆมีชื่อเดิมในอดีตว่าอูซันกุกนะชื่อเดิมในตอนเมื่อก่อนเรียกว่าอูซันกุกแล้วก็อยู่ที่ข้างๆเกาะอูรึงโดโดยที่เกาะนี้เป็นเกาะหินที่อยู่ตรงไหนธงจกกึดเทอยู่ที่ธงเดี๋ยวนะตะวันออกสุดของประเทศเราก็คือประเทศเกาหลีสรุปเกาะนี้มีชื่อว่าอะไรเกาะที่อยู่ทางตะวันตกสุดธงจกกึดเทของเกาหลีเป็นเกาะหินนะแล้วก็อยู่ติดกับเกาะที่ชื่อว่าอูรึงโดแล้วในเมื่อก่อนเนี่ยเยนนาเลเนี่ยมีชื่อเรียกว่าอูซันกุกนะคือสถานที่เนี้ยมีชื่อว่าทกโตนั่นเองทกโตก็แปลว่าชื่อทกโตอ่ะชื่อเกาะทกโต ต่อมาข้อสิบเอ็ด 정치적 의견이나 의견이나 주창이 같은 사람들이 모여 만들 단체로서 국민으로부터 권력을 얻어 자신들의 의견이나, 의견이나 주창을 실현하고자 하는 단체는 무엇입니까? เขาถามว่า단체หรือว่ากลุ่มกลุ่มเนี้ยคืออะไร กลุ่มที่ว่าคืออะไร กลุ่มที่อะไรเดี๋ยวนะ คนผู้คนเนี่ย คนหลายๆคนเนี่ยมีความคิดหรือว่าความคิดเห็น มีข้อเสนอก็อะไรนะมีความอันนี้ความคิดเห็นข้อเสนอแนะ แม้การยืนการทางการเมืองพูดง่ายมีความคิดทางการเมืองเหมือนกัน มารวมกัน คนคนพวกนี้รวมตัวกัน แล้วก็สร้างกลุ่มขึ้นมานะเป็นกลุ่มที่สร้างขึ้นมา แล้วก็ได้รับได้รับอะไรได้รับ권력นะคะสิทธิอำนาจจากประชาชน ได้รับสิทธิอำนาจจากประชาชนด้วยนะ แล้วก็เพื่ออะไรได้รับสิทธิอำนาจจากประชาชนเพื่อที่จะไปอะไรเสนอ แล้วก็ไปเสนออะไรความคิดของตน หรือว่าข้อเสนอแนะของตนให้เป็นจริงศิลโกจะปฏิบัติความคิดเสนอความคิดให้เป็นจริง ไอ้ทันเช่เหล่านี้คืออะไร เขาเรียกว่าช่องดังหรือว่าพรรคการเมืองนั่นเอง พูดง่ายๆพรรคการเมืองก็คือคนที่มีความคิดเนี่ยนะไอเคียหรือว่าชูจังอืริเคียนหรือว่าชุชังเนี่ยเหมือนกัน แล้วเขามารวมตัวกัน แล้วเขาก็ไปรับเอาอำนาจจากประชาชน เพื่อที่จะมาเสนอความคิดหรือว่าเสนอความคิดเห็นเนี่ยให้เกิดขึ้นจริง เขาต้องรวมกลุ่มกัน สิ่งนี้ที่รวมกันเนี่ยเขาเรียกว่าชองดังพรรคการเมืองนั่นเอง 수도를 개성에서 한양หรือว่า 지금의 서울로 옮기고 조선을 세운 왕의 이름을 무엇입니까? พูดถึง왕 이름นะคะ 왕의 이름ชื่อของกษัตริย์ที่ก่อตั้งโคที่ก่อก่อตั้งโจซอนนะคะ โดยที่ก่อนจะก่อตั้งโจซอนเนี่ยก็มีการย้ายอะไรซูโดที่แปลว่าเมืองหลวงจากเคซอง ก็คือเดิมเมืองหลวงเนี่ยชื่อเคซอง ย้ายจากเคซองไปที่ฮันยาง ซึ่งไอฮันยางเนี่ยปัจจุบันก็คือโซลนะคะ ย้ายจากเคซองไปฮันยางที่ปัจจุบันคือโซลเนี่ยแล้วก็ตั้งประเทศที่ชื่อว่าตั้งอาณาจักรที่ว่าโจซอนขึ้นมา กษัตริย์คนนี้ชื่อว่าอะไรนะก็คืออีซองเกนั่นเอง สรุปเราก็จะบอกกันว่าอีซองเกเป็นผู้ที่ย้ายเมืองหลวงจากเคซองไปโซนเอ่อจากเคซองไปฮันยาง ซึ่งฮันยางเนี่ยปัจจุบันก็คือโซล แล้วก็ก่อตั้งสิ่งประเทศอาณาจักรที่เรียกว่าโจซอนขึ้นมานั่นเองนะคะ ต่อมา 만원권 만원권에 그려진 인물은 누구입니까?
อินมุนก็คือบุคคลที่ถูกอะไรวาดในแบงค์ห้าหมื่นคือใคร บุคคลที่ถูกวาดไว้หรือว่ามีรูปปรากฏอยู่ในแบงค์ห้าหมื่นคือใครเออเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ห้าหมื่นมันวอนก็คือแบงค์หมื่นนะแบงค์หมื่นเนี่ยก็มีใครอยู่นะเซจงแทวังนะคะเซจงมหาราชนั่นเองต่อมาข้อสิบสี่ 삼일 운동 때 태극기를 나누어 주며, 나누어 주며 시위를 지휘하다가 일본군에 체포되어 십구 세의 어린 나이에 감옥에서 목숨을 잃은 여성 독립운동가의 이름을 무엇입니까? เขาถามถึง 여성 운동가의 이름 นะคะ ชื่อของนักอะไรเรียกร้องเอกราชที่เป็นสตรีอ่ะซึ่งเขาแค่เสียชีวิต목숨 잃어เสียชีวิตในคุกตอนไหนตอนที่นาอีเนี่ยออรินนาอีตอนที่อายุยังน้อยวัยในยังน้อยด้วยวัยสิบเก้าปีนะคะแล้วเขาก็ก่อนเนี้ยก่อนหน้านี้ก็คือเขาอะไรเนี่ยมีการถูกจับนะคะเอาเป็นว่าในอายุสิบเก้าปีเชโพเทอแปลว่าถูกจับถูกจับโดยทหารญี่ปุ่นก็คือก่อนที่จะถูกจับเขาทำสิ่งนี้ทำอะไรก็คือแจกธงแจกเทกุกีนะคะในวันที่ในการเคลื่อนไหววันที่สามสิบวันที่หนึ่งมีนาคมนะคะแจกธงแล้วก็มีการอะไรนำการประท้วงสรุปแล้วผู้หญิงคนนี้เป็นนักเคลื่อนไหวเพื่อเอกราชนะคะเป็นผู้หญิงนะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเขาแจกธงนะคะในวันในการเคลื่อนไหววันที่วันที่หนึ่งมีนาคมมีแจกธงแล้วก็นำประท้วงแล้วเขาก็ถูกทหารญี่ปุ่นจับนะอิลบนกุนเนเชโพเทอนะแล้วเขาก็เสียชีวิตในคุกนะคะเสียชีวิตในคุกด้วยวัยสิบเก้าปีนะคะคนเนี้ยคือใครชื่ออะไรเขาชื่ออะไรสรุปก็คือชื่อของเขายูกวานซุนนะคะยูกวานซุนต่อมาข้อสิบห้า 아무 때나 자유롭게 예금하고 찾을 수 있는 예금은 무엇이라고 합니까? เขาพูดถึงเยกึมที่แปลว่าเงินฝาก เงินฝากเนี่ยคืออะไรนะคะ เรียกว่าอะไร เงินฝากนี้เรียกว่าอะไร เงินฝากแบบไหน เงินฝากที่สามารถถอน ที่สามารถฝากได้อย่างอิสระ และก็ถอนได้อย่างอิสระตอนไหนก็ได้ เรียกว่าอะไร เงินฝากที่ฝากที่ฝากแล้วก็ถอนได้อย่างอิสระ เรียกว่าโพทงเยกึมนะคะ โพทงเยกึม ก็คือเงินฝากอะไร ออมทรัพย์เนาะ เงินฝากออมทรัพย์